นี้เชื่อว่าที่มานั่งอยู่ที่
เฮียโจ้เจ๊หนึ่ง ผู้ใหญ่ตู่ เจ้ากรมคาเฟ่
ซึ่งจัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก ธันวาคม ราชตำบลช้างข้าม อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรีค่ะ
กระผมนายอดิศร
พญาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา
บูชาพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้
ฮักแท้พี่น้องพ่อแม่ฮักจนบ่สิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็น แต่ว่ากัมพูชา ที่ฮักมาบ่อีสานใต้ ทำฮักฮักจนบ่ใจ
ระทมระทมน้อย ไม่นำ วาสนา
ไม่มีนางรำนะ คงไทย ขอบคุณครับขอบคุณเชิญยิ้มเลย
โลกเลยมีมา
จริงนะมีผลไม้อ่านะก๋วยตุ๋ก๋วยเตี๋ยวนะครับทางด้านกลางกลางนี่ก็จะเป็นของกินข้าวขาหมูขาแมวขาหมา
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีการในพิธีเปิดงาน รำลึก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ให้พลที่จังหวัดจันทบุรี ท่านได้นำคลองทางลาด บริเวณพื้นที่นี้ ซึ่งต่อมาได้เรียกว่า บ้านช้างข้าม ชาวตำบลช้างข้ามรำลึกถึงคุณงามความดี จึงร่วมกันสร้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชตำบลช้างข้ามขึ้น งานระลึก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนี้ได้ถูกประกาศให้เป็นงานประเพณีประจำท้องถิ่นอำเภอนายามด้านศิลปะและวัฒนธรรม จันทบุรีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานรำลึกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยความยินดียิ่ง
เคารพรักทุกท่าน เทศบาลตำบลช้างข้าม ร่วมกับคณะกรรมการจัดกิจกรรม โครงการรำลึก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ระหว่างวันที่ สี่ ถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ ตำบลช้างข้าม อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรี
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขตสองฐานเทศบาลตำบลช้างข้าม กำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนและแขกผู้มีเกียรติผมขอน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระองค์ซึ่งได้กอบกู้เอกราชให้ประเทศไทยร่วมกันสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีประจำชาติ อนุรักษ์สืบสานศิลปะวัฒนธรรมและขอให้การดำเนินงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ทุกประการก็จะมีงานใหญ่ๆอยู่สามงานนะครับงานแรกก็คืองานเชียร์กีฬาแล้วก็ต้องติดตามดูตามเว็บไซต์เพราะมันเยอะมากจะ มีแข่งหางแมวที่เดียวนะที่ไม่มีกีฬาแข่ง นะครับส่วนใหญ่ก็จะกระจายไปทุกอำเภอวันที่เก้าถึงวันที่ยี่สิบวันที่เก้าถ้าทุกท่านสะดวกก็เชิญไปชมพิธีเปิดที่สนามกีฬา
ครับก็ได้จัดงานมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการครับ